ดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูรีวิวการติดตั้งจอ Android พร้อมกล้อง 360 นะคะ ติดเป็นกล้องรอบคันนะคะ กับรถ Toyota Wish ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นขนาดจอ 10 นิ้วนะคะ แต่ตัวนี้ลูกค้าซื้อกรอบมาเองนะคะ เป็นลายแคปล่าค่ะ ถ้าเกิดของทางร้านก็จะเป็นสีดำปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการใช้งานของกล้อง 360 กันค่ะ ตัวนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบด้านข้างตัวรถนะคะ มองเห็นล้อรถด้วยค่ะ ทำให้เราถอยจอดได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแบบด้านหน้านะคะ หลังค่ะ ซ้าย ขวา ดูได้ทุกมุมมองเลยนะคะ ดูแบบ 3D ก็ได้ค่ะ หมุนรอบคันรถเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานของแอปต่างๆกันนะคะ ตัวนี้ก็แชร์ hotspot ให้จอนะคะ แอปต่างๆค่ะ ที่ทางร้านดาวน์โหลดให้นะคะ ตอนนี้เรามีแอปใหม่ล่าสุดนะคะ iGoPal ค่ะ ตัวนี้ก็คล้ายๆแอป Sygic นะคะ จะเป็น Google Map แบบออฟไลน์นะคะ ตัวนี้ก็นำทางได้นะคะ สามารถค้นหาเส้นทางที่เราต้องการไปได้เลยนะคะ YouTube ตัวนี้นะคะ ไม่มีโฆษณาค่ะ
ที่เรานั้นได้หัวใจเพียงครึ่งดวง
Control ได้เหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็ต้อง
Control พวงมาลัยใช้งานได้เหมือนเดิมทุกปุ่มนะคะ เราก็จะมีแอป Netflix นะคะ ที่ทางร้านดาวน์โหลดให้ลูกค้านะคะ อันนี้เอาทิ้งได้นะคะ Netflix ค่ะ ถ้าลูกค้ามีบัญชีอยู่แล้วก็สามารถล็อกอินเพื่อใช้งาน แอปเข้าไปได้เลยค่ะ ดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมนะคะ ผ่าน Play Store ค่ะ ล็อกอิน Gmail นะคะ สามารถอัปเดต Google Map อัปเดต Google ผ่าน Google Play ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีแอป Google Map นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าต้องล็อกอิน Gmail เข้าไปก่อนนะคะ ถึงจะสามารถใช้งานได้ค่ะ Spotify นะคะ ตัวนี้เป็นแอปฟังเพลงค่ะ ASP แอปดูทีวีนะคะ ช่องฟรีทีวี 3579 นะคะ ตัวนี้สามารถอัปเดตผ่าน Google Play ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ใช้ AIS ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ FWIP TV ค่ะ คมชัดมากนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นจอ IPS นะคะ ช่อง 3 HD ค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาจะยังอยู่ในนี้หรือเปล่า
เปลี่ยนช่องได้นะคะ ช่อง 7 HD ค่ะ
ว้าว
ไซจิกนะคะก็ยังมีค่ะ แล้วก็วิทยุไทยแลนด์ตัวนี้ก็เป็นแบบออนไลน์นะคะ ออนไลน์ข้อดีก็คือเราแชร์ hotspot ให้จอนะคะ ก็สามารถรับชมรับฟังได้ตลอดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่สะดุดค่ะ แล้วก็จะมีแบบออฟไลน์ด้วยนะคะ ออฟไลน์ก็ไม่ต้องแชร์เน็ตนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ใช้รถ Toyota Wish นะคะ สนใจติดตั้งจอ Android พร้อมกล้องรอบคันหรือจะเป็นกล้องถอยนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line ID @carcamkorea หรือโทรที่ 0924465664 ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ